สวัสดีค่ะ ครูมูลนะคะ มาจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ ครูมูลสอนอยู่ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนวัดหนองปิงค่ะ วันนี้ครูมูลจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กก มาตราแม่กกหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำ อ่านออกเสียงกอไก่ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้มีทั้งหมดห้าตัว คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง คอคน แต่ที่ใช้เป็นตัวสะกด มีอยู่สี่ตัวเท่านั้น คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ ครูมูลจะมาสอนอ่านมาตราแม่กกสิบคำ โดยใช้สื่อเพนกวินผสมคำ ให้นักเรียนอ่านตามครูมูลนะคะ
อ่านตามครูมูลเลยค่ะ
คำที่หนึ่งอ่านว่าจมูก จมูก คำที่สองคำว่า ปาก ปาก คำที่สามคำว่า บวก บวก คำที่สี่คำว่า นก นก คำที่ห้าอ่านว่า ลูก ลูก คำที่หกคำว่า ถูก ถูก คำที่เจ็ดคำว่า แจก แจก คำที่แปดคำว่า เลข เลข คำที่เก้าคำว่า โรค โรค คำที่สิบคำว่า เมฆ เมฆ ประโยชน์ของคลิปนี้เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านตัวสะกดแม่กกได้ถูกต้อง ครูมูลขอฝากให้ผู้ปกครองเปิดคลิปนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านตามบ่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ครูมูลขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ